การดูแลรักษากระทะไฟฟ้านั้นง่ายนิดเดียวนะครับ มีข้อควรระวังอะไรบ้างมาดูกันเลย มาร์ยอง ทริคแอนด์ทิป ร้านมาร์ยองเสนอเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณโดยร้านมาร์ยอง ร้านมาร์ยองครบครันสรรพสินค้าเครื่องใช้ในบ้านคุณ ถูกครบดีที่มาร์ยอง ข้อแรกควรทำความสะอาดเมื่อกระทะไฟฟ้าเย็นลงแล้วนะครับ หากภายในตัวเครื่องเปียกควรจะทิ้งไว้แห้งสนิทก่อนแล้ว ค่อยใช้งานครั้งต่อไปครับ ห้ามเคลื่อนย้ายกระทะไฟฟ้าในขณะที่ร้อนนะครับ หรือมีน้ำร้อนอยู่เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ที่ตั้งวางกระทะนั้นควรตั้งให้พ้นมือเด็กนะครับ ปลั๊กจะต้องเสียบให้แน่น เพราะอาจจะทำให้ขั้วปลั๊กร้อนและละลายได้ครับ อย่าใส่น้ำมันหรืออาหารมากเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันอาหารหรือน้ำล้นออกมาอาจจะทำให้น้ำเข้าไปในตัวเครื่องได้ ในกรณีที่นึ่งอาหารไม่ควรให้น้ำในกระทะแห้งนะครับ เพราะจะทำให้ตัวกระทะนั้นได้รับความเสียหาย สำหรับเมนูที่ไม่มีของเหลวจำเป็นจะต้องวางแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมไว้บนกระทะด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญคือไม่ควรถอดชิ้นส่วนซ่อมแซมด้วยตัวเองนะครับ ควรส่งซ่อมกับช่างผู้ชำนาญการเท่านั้น เท่านี้การดูแลรักษากระทะไฟฟ้าก็ทำได้ง่ายนิดเดียว แค่นี้เองครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากมีกระทะไฟฟ้าไว้ใช้งานนะครับ ก็แนะนำกระทะไฟฟ้าอินเตอร์รุ่น ซี เค สิบเอ็ด นะครับ ทั้งแบบมีซึ้งและก็ไม่มีซึ้งขนาด สิบเอ็ด นิ้ว สั่งตรงจากโรงงานได้เลยนะครับ เพราะว่ามีของใหม่พร้อมส่ง สินค้าผลิตในประเทศไทย พร้อมมอกนะครับ ใช้งานได้ปลอดภัย กำลังไฟมากถึงพันวัตต์ทำให้ร้อนเร็วนะครับ ใช้งานง่าย ดังนั้นใครสนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ มีให้เลือก สอง แบบทั้งแบบมีซึ้งและไม่มีซึ้งครับผม